หนึ่งขา
เขาปลาลงมูล
เอลินคิดว่าถ้าถ้าใส่ลงไปมันจะลอยหรือจะจม
จะจะจมหรือจะ
อันไหนทาย
อ่ะ
ลอย
สิ test test
ลองดูซิลองดู ปล่อยเลยค่ะ
experiment
จม
จมไปแล้ว
ลอยขึ้นมา
ลงไป
แสดงว่า density มันหนักกว่าน้ำใช่ไหมคะ
เฮ้ยมันกำลังลอยมาลูก
มากันเลย
กำลังลอยขึ้นม
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วมันก็ล
า
เฮ้ย
อยขึ้นมาอ่าเพราะว่ามันมีฟองอากาศอยู่นิดนึง
ว้าขึ้นมาถึงขึ้นมาถึงผิวน้ำด้วย
เฮ้ย
มันเหมือนองุ่นที่ประเทศ
เฮ้ย
อ่
ขอถือเอาให้หน่อยได้ไห
ญี่ปุ่น
า
ม
เอาเอาไม่ได้
เดี๋ยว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 ก่อนลูก
มาเองเดี๋ยวหนูน้ำพุดัง
พี่อูกระโดดลงไปค่ะ
เดี๋ยวน้ำพุดังเข้ามาเอง
พี่อูกระโดดไปเก็บ
ก่อนให้ให้ใครโยนดี ให้ฮิวโยนก่อน
เดี๋ยวใส่นี้นะ
อ่ะถ้าโยนมันจะแตกว้าย
โยนแม่แม่ นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปนู้นมานี่
ถ้าโยนมันจะแตกหรือว่ามันจะลอย
โยนไปทางนู้นยัง
มาหาป้านี่มาวิ่ง
เอลินว่าถ้าโยนมันจะแตกหรือมันจะจม
ไม่มันจะแตก
มันจะแตกเหรอ
มันจะแตก
หนูโยนเองสิหนูโยนเองหนูโยนเองเอาหนูที่
ไม่เอาให้พี่คุยโยนหนูกลัวแตกใส่หน้าอะ
อ้าวแล้วหนูไปใส่น้ำมาหนูจะโยนไม่ใช่เหรอ
ป้ายังโยนเลยชิวโยนใส่ห้างโยนใส่ป้านี่แหละ
มาโยนที่ป้าเนี่ยอ่ะโยนนี่อ่ะลูกโยนนี่อ่ะโยนดูแตกไหมอ้า
มา
โยนใส่น้ำโยนใส่น้ำจะแตกไหมเอลิน
ไม่แตกหรอกอย่างนี้
อ่ะลองดูสิ ถ้าโยนแรงจะแตกไหม
นี่เดี๋ยวตกลงไปนะ เดี๋ยวมันมาเองปล่อยปล่อยเดี๋ยวน้ำน้ำพุดำมาเองค่ะน้องลิงค่ะ ปล่อยเขาเดี๋ยวน้ำพุดำมาเอง
เสียงขึ้นนาสีแล้วเนี่ย
ไหนเอลินทำ experiment สิ
เอาอีกรอบ
มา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 เดี๋ยวมันกระเด็น
โยน
เดี๋ยวเลย
นี่
โยน
ใครอ่ะ
โยนเลย
เดี๋ยวเลย
โยนตุ้ม
ไกลๆเลยไกลๆเลยไม่ต้องโยนโยนเลย เอ้ย
เอ้ย ไม่เห็นแตกเลยอ่ะ
เฮ้ยมันจมอ่ะ
แล้วดูนี่มันลอยไหม
เฮ้ยจมอ่ะ
มันจะขึ้นมาไหม
เอเลนโยมบาวเก
เฮ้ย
น
ขึ้นมาหายไปแล้ว ขึ้นมาไปจม
เฮ้ย มัน survival
หนูโยนอย่างนี้ดินี่นี่อุ้ยชุม
มาลองสิ
นี่ นี่นี่นี่แตกไหมหนูว่าหนูว่าแตกไหมไม่ตามหมดแล้ว
หนูกลัว
แตกหรือจม
มาดูสิ
มาลองลองลอง
มาอยู่ใกล้ๆนี่
ไม่เลยอยู่ตรงนี้กลัวน้ำกระเด็นเลยมองเห็น
เดี๋ยวหนูมองไม่เห็น มาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวหนูมองไม่เห็นบ้านจะโยนไปหาลูกเขียวนะ
เฮ้
one two นี่
โอ้โอ้
แตกไหม
แตก
ไม่แตก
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 นี่เดี๋ยวตก
เฮ้ย มันลอยขึ้นมาแล้วเอลิน
ตกลงมา
จะเดินตามลูกโป่ง
ทำ experiment กันที่นี่
เย้
วู้
ให้ลูกโป่งว่ายน้ำเลยคืนนี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูเนาะ
ไม่เอา เราโยนให้หมด
เออ
คือไปโยนพื้นว่าง
อ่ะโยนพื้นบ้างโยนพื้นบ้าง
ไอโอเปียกไหม
เออนี่โยนนี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตุ้มเลยโยนใส่เท้าป๊าป๊าเลย
โยนใส่เท้าฮะนี่เราล้างเท้าตรงนี้โยนตรงนี้เลย
เอานะ
เออ
โอ้
อ้าว
เฮ้ยมันไม่แตกอ่ะ
มันไม่แตกล่ะ
มันอดทน เอามันอดทนเอลิน
อ้าว
เอ้ยเราเจอโลกที่อดทนแล้ว
ไม่เป็นไรตรงน้ำอย่างเดียว ว้า
อ๋อ
ตรงนั้นมีน้ำ
เดี๋ยวเราหยิบจากในน้ำมานะ
อือฮึ
นี่เลย
ว้าว
แม่นี่ไงมันอยู่นี่แล้วอ่ะ